ผลงาน ชิ้นแรก <laughs> ผลงานชิ้นแรก ไปมุดอะไรดูเลยไปมุดอะไรมาเนี่ยไปมุดอะไรมาเนี่ย ถึงมาถึงบ้านนอกครั้งแรกครับสำรวจพื้นที่ สำรวจเพลินไปหน่อย อะไรโอ้ยงานเข้าแล้วเนี่ย มันจะออกไหมเนี่ย เรียกนั่งลงนั่งนั่งลงก่อนนั่ง คอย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  ไหนมานี่มานี่เอานะมานี่มานี่ ร้อนนะร้อน ร้อนเหรอลูก นี่ก่อนเฮ้ย อืม อืม อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเอากินน้ำกินน้ำ น้ำหมดแล้ว โอ้ยเต็มตัวเลยนี่ โอ้ยนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง โอ้ยนั่งลงนั่งลง โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ดูดิ นี่ โอ้ยหางานตัวนี่ หามเอ้ย ไม่เหมือนกรุงเทพนะเอาเลี้ยง มุดสุ่มสี่สุ่มห้าได้เลยที่ไหนเนาะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นเราได้สนุกกันอีกนะครับตอนเย็นเดี๋ยวพาไป ลงทุ่งนะครับ อันนี้มันร้อน โอเคแค่นี้แหละสำรวจพื้นที่แค่นี้ก่อน